ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย เอฟ ซี น่ารักของคุณแม่ทุกท่านค่ะ ค่ะวันนี้คุณแม่เสียงเปลี่ยนเป็นหวัดค่ะ บัดกันทั่วบ้านเลยค่ะช่วงนี้ค่ะ ค่ะบ้านใกล้เรือนเคียงเป็นหวัดญาติพี่น้องค่ะ ค่ะคุณแม่ก็เลยติดกับเขาค่ะคุณแม่มีของสวยงามฝากเหมือนเคยฝากนั่นแหละค่ะ ค่ะเป็นงานไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะสองตะกอทอมือไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ สีนี้เป็นสีม่วงพระเทพค่ะม่วงเขาเรียกว่าสีดอกตะแบกเขาก็เรียกนะคะ ค่ะเป็นสีดอกตะแบกสีม่วงพระเทพค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะเป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะ ค่ะไหมบ้านพุ่งยืนค่ะเป็นสีม่วงดอกตะแบกนะคะค่ะเป็นสีพระเทพค่ะ ค่ะไหมบ้านพุ่งยืนสองตะกอทอมือค่ะกลุ่มนี้เป็นกลุ่มไหมบ้านพุ่งยืนค่ะคุณแม่ก็จะได้มา มามาหยิบยกให้พี่น้องชาวไทยได้ดูเรื่อยๆนะคะ ค่ะเป็นสีดอกตะแบกค่ะ เป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ ค่ะสีพระเทพค่ะสีม่วงพระเทพค่ะ ค่ะราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ ค่ะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะเป็น ค่ะราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะ ค่ะเป็นงานขาวดำค่ะเป็นผ้าขาวดำนะคะ ค่ะสวยทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะเป็นผ้าขาวดำค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะน้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ ค่ะหนึ่งพัน ค่ะหนึ่งพันสี่ร้อยบาทนะคะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ ค่ะหนึ่งพันสี่ร้อยบาทค่ะ สองตะกอทอมือค่ะไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ สวยทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ ค่ะหนึ่งพันสี่ร้อยบาทค่ะ หัดสิบเก้าค่ะ การนี้ก็นี่ค่ะเป็นม่วงค่ะม่วงอม ม่วงอมน้ำเงินนะคะจะเป็นม่วงเลยก็ไม่เชิงนะคะเป็นม่วงอมน้ำเงินนิดหนึ่งนะคะ ค่ะจะออกม่วงก็ไม่เชิงม่วงค่ะออกน้ำเงินก็ไม่เชิงน้ำเงินนะคะ ค่ะเป็นม่วงอมน้ำเงินค่ะ ค่ะม่วงแก่ค่ะม่วงเป็นม่วงแก่นะคะดูแล้วเป็นม่วงแก่ค่ะม่วงพาณิชย์ค่ะ ค่ะเป็นสีม่วงแก่นะคะ ค่ะเป็นไหมบ้านพุ่งยืนค่ะม่วงแก่ดูแล้วค่ะคุณแม่ดูเส้นไหมนะคะเป็นสีม่วงแก่ค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะเป็นสีม่วงแก่ค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะหนึ่งพันสี่ร้อยบาทงานไหมบ้านพุ่งยืนสองตะกอทอมือค่ะ ค่ะกลุ่มพวกนี้ค่ะจะเป็นไหมมาแต่จากข้างในให้นะคะ ค่ะเป็นโครงการของแม่หลวงรัชกาลที่เก้าช่วยค่ะช่วยไหมมานะคะ ค่ะท่านก็เลยได้มาทอกลุ่มเป็นกลุ่มทอผ้าไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ แล้วก็ไหมพวกนี้ก็ไม่ให้ขายแพงนะคะปกติไหมบ้านพุ่งยืนเนี่ยค่ะจะอยู่ที่ราคา สองพัน กว่านะคะ สองพันห้าร้อย สองพันแปดร้อย ค่ะค่ะนี่ค่ะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะ ค่ะสวยมากค่ะโดดเด่นมากค่ะสองตะกอทอมือค่ะไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ ค่ะคุณแม่ได้มาไม่เยอะนะคะเที่ยวนี้ค่ะเพราะว่า ท่านทอไม่เสร็จค่ะทอไปเรื่อยๆท่านบอกอย่างนี้ค่ะ ค่ะเป็นสีเม็ดมะขามค่ะสีเม็ดมะขามเข้มนะคะ ถ้าเรียกในนี้ค่ะว่าสีน้ำตาลเข้มค่ะเป็นลายขอนะคะ ค่ะเป็นขอค่ะขอเล็กๆค่ะ ค่ะเป็นขอนะคะค่ะดูแลเป็นรูปขอนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะ ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะน้อมรับตอบทางไลน์ทุกท่านนะคะ ค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะน้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ ค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ ค่ะเป็นขอค่ะเป็นสีน้ำตาลค่ะเป็นสีคนแก่ชอบนะคะ ค่ะคนเฒ่าคนแก่ชอบสีค่ะชอบสีแบบนี้ค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะ ค่ะยินดีต้อนรับน้อมรับตอบทางไลน์ทุกท่านนะคะ ค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะเป็นงานขอค่ะเป็นลายขอนะคะเป็นสีน้ำตาลค่ะ ค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะ ไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ ค่ะสองตะกอทอมือไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นม่วงค่ะนี่ก็ม่วงเหมือนกันนะคะ ค่ะตอนนั้นม่วงดอกตะแบกตัวนี้ก็ม่วงค่ะเป็นสีม่วงค่ะม่วงพระเทพค่ะ ค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ ค่ะไหมบ้านพุ่งยืนค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ ค่ะผืนใหญ่ผืนกว้างด้วยค่ะผืนใหญ่ค่ะลึกก็ลึกค่ะนะคะความลึกลงไปอย่างนี้ค่ะคนสูงก็ ค่ะสูงก็ใส่ได้ค่ะ ค่ะลึกมากค่ะเขาจะต่อตะกอทอนี้ค่ะเขาเรียกว่าฟืมห้าสิบค่ะตะกอห้าสิบค่ะถ้าเรียกเป็นฟืมค่ะทางภาษาคงจะไม่เข้าใจนะคะ ค่ะตะกอค่ะตะกอห้าสิบค่ะ ค่ะ ผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะ ค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ สองตะกอทอมือค่ะ งานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะ ค่ะ คุณแม่ได้พวกนี้มาแบบ อ่า เป็นหมี่คั่นนะคะ ค่ะ คุณแม่ลองเอามาดิบมาลองดูเป็นหมี่คั่นค่ะ ค่ะ หนามากค่ะ เนื้อผ้าหนาค่ะ หนาแน่นมากค่ะ ค่ะ เป็นสีน้ำตาลอ่อนนะคะ เป็นสีธรรมชาติค่ะ สีนี้เป็นสีธรรมชาติค่ะ ท่านขั้นสีธรรมชาตินะคะ ค่ะ เป็นเหลืองอิฐค่ะ เป็นเหลืองอิฐนะคะ ค่ะ เหลืองอิฐขั้นค่ะ ทอค่ะ ค่ะ เป็นหมี่คั่นค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเหมือนกันนะคะ ค่ะ เป็นหมี่คั่นค่ะ ค่ะ สวยนะคะ ค่ะ ค่ะ ตัดเสื้อก็สวยค่ะ ค่ะ เป็นผ้านุ่งก็งามนะคะ ค่ะ เป็นสีน้ำตาลค่ะ น้ำตาลอ่อนนะคะ ถ้านั้นก็เป็นสีอิฐค่ะ เป็นดูแล้วเป็น มันเป็นสีธรรมชาติค่ะ ค่ะ พูดว่าสีธรรมชาตินะคะ ค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ ค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะ
โอ้ข่อยดิ้นแม่งหลาย
ค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะ
โอ้ยติดเขาเรื่อยแน่เลย เราเดี๋ยวสดกัน
ค่ะ เป็นหมี่คั่นนะคะ ค่ะ นี่ก็สวยค่ะ หมี่คั่นนี่ก็สวยนะคะ ค่ะ เป็นคุณแม่ลองเอามาดูค่ะ สวยนะคะ เป็นออกเขียวขี้ม้า
มันไม่เปิดประเทศ
เขียวยอดตองอ่อนนะคะ สวยค่ะ คุณแม่ว่าสวยนะคะ ค่ะ เป็นหมี่คั่นค่ะ คนเก่าคนโบราณชอบมากนะคะ หมี่คั่นแบบนี้นะคะ ค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะ สองตะกอทอมือค่ะ ไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดเป็นกำลังใจช่วยคุณแม่นะคะ ค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ เป็นเขียวอ่อนนะคะ ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะ ค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะ ค่ะ ท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ติดตามคุณแม่มาตลอดนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ